เมื่อเห็นรุ่นพี่ปลดใจมันก็จะหวิววิวหน่อยๆพอเวลาเราไปอยู่ค่ายทหารนะครับเราอยู่หนึ่งปีใช่ไหมเราผมอะอยู่หนึ่งปีบางคนอยู่สองปีบางคนอยู่แค่หกเดือนพวกเราเนี่ยมันจะมีแก๊งหกเดือนมันเราเนี่ยไอ้หกเดือนมันจะปลดก่อนเราปลดพร้อมรุ่นพี่สองปีพวกผมพอเห็นพวกเพื่อนเพื่อนปลดนะ เห็นรุ่นพี่ปลดนะคือแบบใจหวิวแบบว่ายังไงไม่รู้อะบอกไม่ถูกคือกูอยากกลับบ้านแล้วกูไม่อยากอยู่แล้วอะไรแบบนี้กูเหนื่อยอะไรแบบนี้ตอนฝึกตอนอะไรแบบนี้มันก็สนุกดีแต่พอว่าเราทำงานจนชินทำงานจนแบบว่ายังไงอะพอมาเห็นรุ่นพี่แต่ละคนปลดได้รับใบปลดเดินสวนสนามเราก็แบบว่าเหมือนมันหวิววิวแล้วก็ตื้นตันไปในตัวแบบเออเมื่อไหร่จะถึงของเราบ้างวะอะไรแบบนี้ความรู้สึกมันจะบอกอย่างนี้เมื่อไหร่วะเมื่อไหร่จะกูจะได้ปลดบ้างที่เออมันจะคิดอยู่แบบนี้แหละนะครับพอหลังจากปลดไปประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเนี่ยความรู้สึกนี้ยังอยู่นะครับยังค้างอยู่เราคิดอยู่ตลอดว่าเมื่อไหร่กูจะปลดว่าพออยู่ไปสัก สองสาม วันแล้วมันก็ชินนะครับก็ยิ่งถ้าคนที่อยู่สองปีนี่นะ บอกเลยว่าเห็นคนปลดจนชินอะตอนแรกใจหวิวพอหลังๆมันก็ชินแล้วว่าเออมันก็ปลดเป็นเรื่องปกติเดี๋ยวพอถึงเวลาของเราเราก็ได้ปลดผมก็ได้แต่คิดว่าเออของเราก็แค่แล้วเหมือนกันเนี่ยหกเดือนแล้วอะไรเขาปลดกันแล้วทีนี้เดี๋ยวต่อไปจะเป็นคิวของเราอะไรอย่างนี้นะเราก็ทำงานไปเรื่อยๆก็เป็นกำลังใจให้น้องทหารที่ไปฝึกทหารเกณฑ์ทุกคนนะครับเดี๋ยวก็ได้ปลดแล้วแป๊บเดียวนะครับ